เอานอนเกาลงไป โอ้ เอาเกาลงไป สิไปไซเนี่ยนะ เออนอน เออโดดไปใส่ จะไป ก็ จะไปกระจุยอะไรวันเนี้ย ฮะ เหมียว เหมียวดื้อ ขี้อ้อนเอ้ย อ้อนเอ้ยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปหาไอ้กัดเดี๋ยวไอ้กัดกัดเองอีก โง่นะ โง่ให้มันกัดอยู่ได้ วิ่งหนีไม่เป็นทีหลังก็วิ่งหนีนะ อืม ทีหลังก็วิ่งหนีสิ หนีมันอย่าให้มันกัด เออ ไปหาไอ้กัดปะ อืม เมียวเมียว เมียวเมียว อืมโอ้ยแมวแมว ด้าด้าไม่ดื้อเหมือนไอ้กัดเนาะเลยดีอยู่ดีๆลูกนั่งลงนั่งลงโอ้ยมีหมัดนะเนี่ย หนูมีหมัดนะลูกอ้าวนั่งลงนั่งลง นั่งเลยดี